สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปนะคะ เราจะมาพูดคุยกันกันถึงเรื่องของสิทธิเด็กด้านการศึกษา โอกาสของการเข้าถึงการศึกษาแบบออนไลน์นะคะ ในสถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาดทั่วประเทศทั่วโลกกันอยู่ขณะนี้นะคะ ในเรื่องสิทธิด้านนี้จะมีผลกระทบอย่างไรกันบ้างกับเด็กๆเยาวชนไทยนะคะ เราจะไปคุยกันกับคุณฉัตรสุดาจันดียิ่งค่ะ เอ่อ เป็นท่านเป็นกรรมการ คุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะคะ ก็อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ คุณสัคุณฉัตรสุดาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอารดาค่ะ และท่าน
ค่ะ
ผู้ฟังทางบ้านนะคะ
ค่ะ แม้ในสถานการณ์ เอ่อ โควิดกำลังระบาดแบบนี้ค่ะ ในเรื่องของ สิทธิของการเข้าถึงการศึกษาของเด็ก เชื่อว่าคงมีผลกระทบโดยตรงใช่ไหมคะ พี่ฉัตรสุดา
ค่ะ แน่นอนค่ะ เรามีเด็กอยู่ในระบบการเรียนตอนนี้ถึงประมาณ สิบล้านแปดแสนกว่าคนนะคะ ที่ต้องได้รับผลกระทบจากการที่
อืม
สถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะคะ ที่เราจะต้องหยุดเรียนแล้วก็อยู่กับบ้านนะคะ
ค่ะ ก็เบื้องต้นก็คือจะเปิดเรียนกันเฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะคะ คือจะเปิด หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ แต่ว่าหลายๆ เอ่อ พื้นที่นะคะ ที่เป็น เอ่อ นักเรียนโตหรือว่านักเรียนในส่วนของภาคเอกชน เขาก็เริ่มมีการเรียนออนไลน์กันแล้ว อ่ะ ทีนี้ในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ นักเรียนที่ยังอยู่ในส่วนของ ภาครัฐหรือ เอ่อ ที่มีสังกัด หน่วยงานของภาครัฐกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกำกับดูแลต่างๆเนี่ยค่ะ ก็เตรียมตัวที่จะเริ่มมีการพูดคุยกันเรื่องการเรียนออนไลน์บ้างแล้วเหมือนกันนะคะ ต้องขอทราบรายละเอียดสถานการณ์ ในด้านการศึกษาณช่วงเวลานี้ก่อนว่าตอนนี้ในส่วนของสถานการณ์เนี่ยด้านการศึกษาของเด็กเนี่ยค่ะ ทางคณะกรรมการสิทธิ์ได้รับทราบข้อมูลอย่างไรมาบ้างคะ
ค่ะ ก็ ตอนนี้พวกเราก็พยายาม เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ คือแทนที่ว่าจะให้เด็กอยู่บ้านเฉยๆนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
รูปแบบการจัดการเรียนการสอนจะต้องเปลี่ยนไปนะคะ โรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้นะคะ อันนี้ช่วงที่ก่อนที่จะ
อืม
เปิดเทอมที่ประกาศไว้หนึ่งกรกฎาคมนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการ ทดลองการเรียนการสอนนะคะ ซึ่ง ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ก็ได้นำเกี่ยวกับการศึกษาผ่านดาวเทียมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งท่าน ได้ก่อตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้พัฒนาเรื่อยๆมาจนในปัจจุบันนี้นะคะ ท่าน ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ ก็ได้ต่อยอด ด้านนี้ค่ะ เพราะว่าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมที่ผ่านมาเนี่ยสามารถช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนครู ครูไม่ครบชั้น ครูไม่ตรงสาขานะคะ ของโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลอะค่ะ
อื
แล้วก็
ม
โรงเรียนในสังกัด ของ เอ่อ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐเองเนี่ยนะคะ กว่าหนึ่งหมื่นห้าพัน
ค่ะ
แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่สังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็
อืมค่ะ
สำนักงานพระพุทธศาสนานะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยเหล่านี้ทำให้เด็กประมาณ สองล้านกว่าคนเนี่ยค่ะ ได้รับความรู้ ที่เท่าเทียมกันนะคะ เด็กชายขอบด้วยได้อาศัยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมมาตลอดนะคะ ซึ่งตอนนี้นี่กระทรวงศึกษาธิการก็ เอ่อเป็นความชาญฉลาดของท่านรัฐมนตรีนะคะ ที่ได้ นำการสอนอันนี้มาใช้ค่ะ ซึ่งเป็นการเรียนทางโทรทัศน์ นะคะทุกบ้านที่มีเครื่องรับโทรทัศน์ ก็สามารถเรียนได้นะคะ
อืม
อันนี้จะเป็น
ค่ะ
เป็นเรียกว่า on air นะคะ คือว่า
อืม
รับชมทางทีวีนะคะ แต่ถ้าออนไลน์เนี่ย มันจะต้องมีการมีอินเทอร์เน็ต แล้วก็สื่อสารกันได้
อืม
แล้วก็เครื่องมืออาจจะต้องใช้ คอมพิวเตอร์ใช้แท็บเล็ต ซึ่ง มันอาจจะยังไม่ทั่วถึงนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ทีนี้ตอนนี้สถานการณ์ก็คือส่วนมากจะเป็นเหมือนกับเรียนออนไลน์กันนะคะพี่ฉัตรสุดาเนาะเท่าเท่าที่ได้ยินกันส่วนหนึ่งในส่วนของกรุงเทพปริมณฑลใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเอ่อนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนะคะหรือว่าโรงเรียนเอกชนบางแห่งเนี่ยนะคะก็ได้ยินเอ่อบางบ้านก็พูดคุยกันว่าเนี่ยลูกลูกก็นั่งเรียนอยู่เหมือนเรียนออนไลน์ซึ่งอาจจะต้องใช้แท็บเล็ตหรือใช้อุปกรณ์ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างที่พี่ฉัตรสุดาพูดถึงเมื่อครู่นี้เลยอยากจะทราบถึงข้อดีข้อเสียของการเรียนออนไลน์นะคะ ในการศึกษาที่ต้องใช้ระบบออนไลน์แบบนี้รวมไปถึง ในเรื่องของการศึกษาทางไกลค่ะ
ค่ะคือ ตอนนี้ทางกระทรวงศึกษานะคะที่ให้เรียน ทางไกลผ่านดาวเทียมหรือว่าทางทีวีนี่ จะเรียกว่าเป็น on air นะคะ
อืม
คือว่า พอเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็สามารถสอบถามกับครูไปทางทางไลน์หรือทางโทรศัพท์นะคะแล้วก็
อืม
ผู้ปกครอง ก็มีข้อดีก็คือว่า เพื่อ ป้องกันการติดเชื้อของโรคระบาดนักเรียนก็ไม่ต้องเดินทางนะคะเป็นการประหยัดเวลาค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ นักเรียนก็สามารถ เข้าเรียนได้ตลอดเวลาแล้วก็สามารถเรียนซ้ำบทเรียนได้นะคะแล้ว
อืม
พ่อแม่ผู้ปกครองก็สามารถรับรู้การเรียนการสอนของนักเรียนอธิบายเพิ่มเติมด้วยแล้วก็เป็นการฝึกให้รู้การเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นก็ฝึกให้นักเรียนมีสมาธิและวินัยในการเรียนนะคะ
อืม
แล้วก็ ถ้าโรงเรียนไกลๆเนี่ยนักเรียนทุกคนก็จะได้รับความรู้จากครูต้นแบบที่ คัดเลือกแล้วนะคะก็จะได้รับความรู้ จากครูแล้วก็วิธีการเดียวกันเป็นการ สร้างความเสมอภาคทางการศึกษาอย่างหนึ่งนะคะค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการเรียนทางไกลนะคะ การศึกษาทางไกลเนี่ย เอ่อ ถ้าบ้านไหนมี ทีวีมีโทรทัศน์ คือ คือเดิมทีเนี่ยก็คือเห็นว่า เอ่อ จะสอนผ่านกันโดยใช้ เอ่อ ทีวีติดตั้งอยู่ที่โรงเรียนนะคะ แต่ตอนเนี้ย เอ่อ อาจจะต้องอยู่บ้านกันนะคะ บางส่วนเนาะ หรือว่าอาจจะทั้งหมด ก็ใช้เครื่องรับเป็นโทรทัศน์เรานี่แหละนะคะ ก็สามารถรับได้แล้ว แต่ในส่วนของออนไลน์ อาจจะ เอ่อ ไม่ทั่วถึงอย่างที่พี่ฉัตรสุดาพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เนื่องจากจะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ต้องมีอุปกรณ์สื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถืออย่างนี้เป็นต้นนะคะ จริงๆเราก็จะมองเห็นว่ามันก็ยังมีข้อดีข้อด้อยอยู่นะคะ รวมถึงการที่ทั่วถึงหรือไม่ทั่วถึงนะคะ จากตรงนี้ค่ะ มีข้อเสนอแนะที่อยากจะฝากไปถึงทางกระทรวงศึกษาธิการ หรือว่าทางหน่วยงานภาครัฐที่มีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการศึกษาอย่างไรบ้างคะ
ก็อยากจะฝากว่าการศึกษานี้นะคะ เราควรจะดูตัวอย่างของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ที่เขาพยายามนำความรู้ทางด้านสุขภาพ
อืม
เข้าไปถึงประชาชนให้มากที่สุดนะคะ มี โรงพยาบาลใกล้บ้านใกล้ใจ แล้วก็ยังมีอาสาสมัครสาธารณสุขที่เข้าถึงทุกคนในหมู่บ้านนะคะ
อืม
ส่วนการศึกษาของเราเนี่ย เราเอ่อที่ผ่านมานี่ เรามีการยุบโรงเรียนขนาดเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่ง ทำให้เหมือนกับว่าโอกาสทางการศึกษาของเด็กก็จะลดน้อยลงนะคะ อยากจะขอให้ คำนึงถึง โรงเรียนขนาดเล็ก แล้วก็ชนบทที่อยู่ห่างไกลว่าการยุบจะทำให้เด็กได้เข้าถึงการศึกษาได้ยากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ควรจะใช้การศึกษาทางไกลอย่างเช่น โครงการมูลนิธิ การศึกษาผ่านดาวเทียมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาต่อยอดแล้วก็เพื่อให้ทั่วถึงนะคะ
อืม ค่ะ จริงๆเราก็ยังมีเด็กๆอีกหลายครอบครัวนะคะ ที่สถานะทางครอบครัวอาจจะไม่เอื้ออำนวยนะคะ ในต่างจังหวัด หรือแม้แต่ในกรุงเทพบางพื้นที่ก็ตาม นะคะ อาจจะ แต่ละบ้านอาจจะไม่มีอย่างเงี้ยค่ะพี่ฉัตรสุดานะ เราอาจจะมีการที่ว่าเอามาดูทีวีด้วยกัน อย่างเช่น อย่างเช่น อาจจะเป็นในชุมชนใช่ไหมคะ นะ พอ พอเมื่อครู่นี้พูดถึงเรื่องของ เอ่อ วิธีการของ ระบบสาธารณสุขที่ว่ามีการเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นรพสตนะคะ ใกล้บ้าน โรงพยาบาลใกล้บ้านใกล้ใจ รวมถึงอสมอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าครูของเราเนี่ยจะอยู่ประจำโรงเรียนซะส่วนมาก ไม่ได้อยู่ในชุมชนนะคะ อ่า ก็เป็นอีกแนวทางนึงถ้ามีการปรับนะคะ มีครูอยู่ในชุมชนด้วยอาจจะเป็นประโยชน์ในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์กับ เด็กๆเยาวชนนะคะ ที่อยู่ในชุมชนที่สถานภาพทางครอบครัวอาจจะยังไม่เอื้ออำนวย บางบ้านอาจจะไม่มีโทรทัศน์จริงๆนะคะ นะคะ ใน ในขณะเดียวกัน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันคนในชุมชนเมืองณปัจจุบันบางบ้านก็ไม่มีโทรทัศน์ด้วยความเต็มใจไปแล้ว <laughs> เพราะว่า เพราะว่าดูทุกอย่างผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนกันไปแล้วนะคะ อ่า อย่างนี้ก็
ค่ะ
ก็เป็น เป็นอีก อีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้สำหรับ เอ่อ ช่วงที่ครอบครัวที่ไม่ ไม่สะดวกในเรื่องของสถานภาพเนี่ยค่ะ อาจจะมีการรวมตัวกันในพื้นที่ในชุมชนนั้น นั้นๆ มีเครื่องรับโทรทัศน์สักเครื่องหนึ่งและให้เด็ก อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ระยะห่าง อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
อือฮึ
ในระยะปลอดภัยค่ะ <laughs> นั่งดูอยู่ด้วยกัน คุณพ่อคุณแม่ก็มาร่วมดูด้วย อย่างนี้ก็น่าจะสามารถทำได้นะคะ นะ
ค่ะค่ะ
อ่า น่าจะสามารถทำได้
ก็ ตอนนี้ ทีวีผ่านดาวเทียมนะคะ เอ่อมีถึง สิบเจ็ดช่องนะคะกสทช.
อื ม
ให้ ให้กับทางกระทรวงศึกษาได้จัดทำนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีตารางการเรียนได้ นอกจากดูทางทีวีแล้วก็ดูทางมือถือหรือแท็บเล็ตก็ได้ด้วยนะคะเพราะว่าค่ะมีหลายระบบเลยอะค่ะ
ได้ด้วยอืม
มีว่า
อืม
มีสอนทุกชั้นเลยตั้งแต่ อนุบาลหนึ่ง สอง สาม ปหนึ่งถึงปหก แล้วก็มัธยมต้นนะคะ หนึ่งถึงสามนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพอในระดับมัธยมเด็กโตหน่อยแล้ว
อืม
ก็อาจจะเป็น การเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบคือว่าสามารถสื่อสารเห็นหน้ากันด้วยอย่างที่
อืม
โรงเรียนนานาชาติเขาใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ อันนี้สำหรับเด็กโตนะคะ
ค่ะ
แต่เด็กเล็กก็ไม่ต้องกังวลนะคะ
อืม
ดูทาง ทีวีไปก่อน ซึ่งการเรียนหลักสูตรที่ทางกระทรวงศึกษาจัดให้นี่ก็ นับว่าดีมากเลยนะคะ ตอนนี้จะเริ่มทดลองเรียนวันที่
อืม
สิบแปด พฤษภาคมนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนก่อนที่จะมีการเปิดเทอมอะค่ะ
อื
งั้นก็ตอนนี้ก็ลองเปิดดูได้เลยนะคะ
ม ค่ะ
มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
อืม ก็เรียกได้ว่า ในส่วนของประเทศไทยเรานั้นก็ยังคำนึงถึง สิทธิเด็กในด้านการศึกษาอยู่นะคะ ยัง ยังให้ความสำคัญในเรื่องนี้อยู่นะคะ เอ่อ ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ เอ่อ มีอะไรอยากฝากความห่วงใยอะไรต่ออะไรในช่วงสถานการณ์ช่วงนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ ขอฝากว่าขอให้ทุกฝ่าย ได้ มีกำลังใจนะคะ ในการที่จะร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆ ให้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอให้ สามารถเปิดเรียนได้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมตามที่เราคาดเอาไว้นะคะ ปัญหาต่างๆ ก็คงจะลดน้อยลงนะคะ ไม่งั้นตอนนี้ ทุกคนก็รู้สึกเอ่อ
ลุ้นกันทุกวันเลยค่ะ <laughs>
ลุ้นกันทุกวันนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ ทุกฝ่ายนะคะ รวมทั้ง นักเรียน คุณครู และก็ผู้ปกครองนะคะ ก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
อืม นะคะ ก็ช่วงนี้เราก็ลุ้นกันทุกวันกับสถานการณ์นะคะ นะ ก็เดี๋ยวอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ที่ว่าอาจจะมีการ เอ่อ ผ่อนปรนมากยิ่งขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังว่า ช่วยกันเข้มงวดกับตัวเองกันเหมือนเดิม เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยว โควิดจะกลับมา มารุมมาตุ้มเราเหมือนเดิมอีกนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์เป็นเลขตัวเดียวแล้วนะคะ พี่ฉัตรสุดานะคะ
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
<laughs> จริงๆเด็กๆก็คงคิดถึงเพื่อนๆกันแล้วล่ะค่ะ น่าจะเริ่มคิดถึงเพื่อนๆกันแล้ว คงอยากจะ กลับไปโรงเรียนแล้วในช่วงเปิดเทอมใหม่นี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นระดับชั้นใหม่กันด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยประชาชนทุกคนก็ต้องช่วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราช่วยกัน ดูแลเข้มงวดกับตัวเองรักษาระยะห่างแล้วก็ป้องกันทุกอย่างได้ดีรักษา สถานภาพ ในการระบาดเนี่ยให้ไม่มากไปกว่านี้หายไปเลยได้ยิ่งดีเราก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติได้เร็วเท่านั้นแต่กลับสู่ภาวะปกติเราก็ยังคงต้องรักษาระยะห่างกันเหมือนเดิมนะคะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง โอกาสหนึ่งช่องทางนะซึ่งอาจจะเป็นแนวทางที่จะ เป็นการ ใช้ในเรื่องของการศึกษาต่อไปในอนาคตก็เป็นไปได้นะนะคะพี่ฉัตรสุดานะอาจจะมีการเรียนออนไลน์หรือการเรียนทางไกลกันมากขึ้นก็ได้นะคะนับจากหลังจาก สถานการณ์ระบาดของโควิดนี้เนาะ
ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์คืออาจจะเรียนเนื้อหาในการทางไกลแล้วก็ทางนี้นะคะแต่ยังไงเนี่ย สังคมมนุษย์ก็ต้อง
พบปะกัน
มีการพบปะกันนะคะเพื่อความ
อ่า
ความรักความอบอุ่นระหว่างครูกับศิษย์นะคะ
ค่ะนะคะ
กับเพื่อนฝูงนะคะยังต้องมีอยู่นะคะ
ค่ะนะก็ยังไงความสัมพันธ์ของผู้คนนะยังเป็นสิ่งสำ